SME หลายคนคงรู้สึกว่าการเข้าถึงบริการจากภาครัฐและหน่วยงานต่างๆ ยุ่งยาก เข้าเว็บไซต์ไหนก็ต้องสมัครสมาชิกใหม่อยู่ตลอด แต่รู้ไหม สมัครสมาชิก SME ONE ID ครั้งเดียว สามารถรับสิทธิประโยชน์ และได้ร่วมกิจกรรมดีๆจากสสว และหน่วยงานพันธมิตรของสสว ได้แบบจุกๆ SME ONE ID เพียง ไอ ดี เดียวนี้ จะเป็นตั๋วผ่านเข้าใช้งาน บริการที่หลากหลายจากสสว และหน่วยงานพันธมิตร สมัครง่ายๆ แค่โหลดแอปพลิเคชัน SME Connect หรือเข้าเว็บไซต์ บิตพอร์ทัล ดอท จีโอ ดอท ที เอช แล้วลงทะเบียนสมาชิก ก็พร้อมเชื่อมทุกโอกาสการเติบโต เข้าถึงบริการดีๆ และสิทธิประโยชน์ต่างๆ
อีกมากมาย
สมัครเลยทั้งแอปพลิเคชัน SME Connect และเว็บไซต์ บิตพอร์ทัล ดอท จีโอ ดอท ที เอช ไอ ดี เดียว ครบ จบ พร้อมเชื่อมทุกโอกาสเพื่อ SME โตกว่าที่คิด แค่สมัคร SME ONE ID